วันนี้ผมจะมาแนะนำมอเตอร์หินไฟ BOSCH GBG 3515 ซึ่งเป็นมอเตอร์หินไฟตัวที่ผมอยากได้มานานแล้ว เพราะมันมีสีที่เรียกได้ว่าโดนใจ การออกแบบรูปร่างที่สวยสะดุดตา และมันมีกำลังที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับตัวเครื่องขนาด 6 นิ้วด้วยกัน มันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจ มีลูกปืนที่ถูกซีลเพื่อป้องกันฝุ่นผง ทำให้มอเตอร์มีอายุการใช้งานที่นานกว่า สวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบหุ้มยางขนาดใหญ่ เปิดปิดง่าย ไม่มีช่อง ฝุ่นจะไม่สามารถเข้าไปได้ ทำให้สวิตช์ไม่ฝืดเมื่อใช้งานไปนานๆ มันเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้พวกคุณมีติดบ้านไว้ เพราะเครื่องมือลักษณะนี้มันทำได้หลายอย่าง มันมีเสียงการทำงานที่เงียบเชียบ ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน สะเก็ดไฟน้อย ไม่ว่าจะงานซ่อมแซม สร้างชิ้นงาน ลับคม เจียปัด ขัดแต่ง ไม่ว่าจะงานแบบไหน ก็สามารถเอามาปรับใช้ได้ และมันมีความปลอดภัยมากกว่า เมื่อเทียบกับการใช้หินเจียที่มีรอบสูง เพราะเราไม่ต้องใช้มือจับเครื่องตลอดเวลา ตัดปัญหาทำหินเจียหลุดมือ หรือโดนเครื่องสะบัดทำให้สามารถโฟกัสไปที่ชิ้นงานโดยตรง แถมยังมีเสียงการทำงานที่เงียบกว่าหินเจียอย่างมาก ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน เสียงที่ออกมาก็จะมีแค่เสียงชิ้นงานที่ถูกสีกับล้อเท่านั้น เสียงเครื่องเงียบมากแทบจะไม่ได้ยินเลยครับ ในกล่องจะมีอุปกรณ์หลักๆที่ใส่มาให้ก็คือ ประแจ กาดพลาสติกใส 2 ชิ้น แท่นรองเจียปรับองศาได้ 2 ชิ้น พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง มีล้อเจีย 6 นิ้วติดเครื่องมาให้ 2 ขนาด คือความหยาบ 24 และความหยาบ 60 วัสดุเครื่องทำจากอลูมิเนียม หนา แข็งแรง กาดบางใบทำจากเหล็ก ฐานมียางรองทั้ง 4 ด้าน มีรูยึด 4 จุดสำหรับติดตั้งบนโต๊ะหรือแท่น สายไฟที่ให้มาเป็นรุ่น VDE 0.75 ยาว 2.65 เมตร จากที่ได้ลองใช้งานมาประมาณหนึ่ง ก็พบว่ามันเป็นมอเตอร์หินไฟที่ค่อนข้างนิ่ง สั่นน้อย ใช้งานได้ง่าย มันมีแท่นรองที่ปรับองศาได้ ทำให้การเจียองศาง่าย ไม่ต้องกะเอง ได้ขนาดเท่ากันทุกครั้ง แต่ขณะใช้งานแท่นเจีย ขอแนะนำให้ปรับเข้าไปให้ใกล้ล้อเจียที่สุด ให้มีช่องว่างสัก 2 มิลก็พอ อย่าให้ห่างมาก ไม่เช่นนั้น ชิ้นงานจะโดนดูดเข้าล้อได้ครับ ทำเอาสะดุ้ง ส่วนเรื่องกาดกันแบบใส แนะนำว่าให้ใส่ไว้แบบนี้จะดีกว่าครับ บางคนบอกว่ามันมองไม่ค่อยเห็น แต่ผมว่ามันก็ใสในระดับหนึ่ง ยังมองเห็นชิ้นงานได้ชัดเจน ใส่แล้วรู้สึกอุ่นใจกว่า ไม่ต้องกลัวเศษชิ้นหรือขี้สะเก็ดกระเด็นเข้าตาครับ เพราะมันทำจากโพลีคาร์บอเนต มีความเหนียว แข็ง ทนร้อน ยืดหยุ่นสูง แต่ถ้าใช้ไปสักพัก ผมมั่นใจว่ามันจะหมอง เพราะโพลีคาร์บอเนตไม่ทนต่อรอยขีดข่วนเท่าไหร่นัก แต่ผมก็เชื่อว่า part เนี้ยทางศูนย์เขามีให้เบิก เรื่องความร้อนเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เพราะตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมทำให้ระบายความร้อนได้ไว ตัวเสื้อ ไม่ได้มีพลาสติกหุ้มไว้ทำให้จับแล้วอาจจะรู้สึกร้อนบ้าง แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของเสื้ออลูมิเนียมครับ ถ้ามองด้านหน้าก็จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ Heavy Duty ที่แสดงว่าเครื่องรุ่นนี้สามารถใช้ในงานหนักได้ Bosch เขาก็จะบอกไว้เลยนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว และด้วยความที่ตัวเครื่องค่อนข้างมีน้ำหนัก ในงานเจียที่ต้องย้ายจุดบ่อยๆ บางครั้งผมก็ไม่ได้ทำการยึดแท่น เพราะเจียชิ้นงานขนาดเล็กแท่นก็ไม่ขยับ เพราะน้ำหนักมันมาก และเครื่องรุ่นนี้ผ่านงานที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานเจียแต่งพลั่วขุดดิน งานขึ้นทรงดอกสว่าน ลับคมสิ่ว เจียแต่งดอกสกัดโรตารี่ เจียลบครีบหรือขี้เหล็กแท่นเจียตัวนี้ก็ทำได้ดี และมีกำลังเพียงพอ รอบไม่ตกมากถึงแม้จะมีการกดชิ้นงานหนักๆ เปลี่ยนดอกสว่านโรตารี่เก่าเป็นตัวมาร์คดูนำเจาะ แต่งชิ้นงาน ตัดทำความสะอาดหัวแรง ขัดดอกสว่าน หรือแม้แต่การเหลาดินสอ <coughs> เหม็นชิบหาย ตอนใช้งานและหินหมด หรือจำเป็นต้องเปลี่ยนชนิดใบ ในจุดนี้จะค่อนข้างทำได้ยุ่งยากนิดหน่อย เพราะจะต้องขันสกรูข้างกาดออก 3 ตัว ซึ่งตอนประกอบกลับคืน จะมองรูยึดสกรูยาก เพราะสกรูค่อนข้างยาว และจะโดนตัวล้อเจียบังทำให้มองไม่ค่อยเห็นรู ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นกาดแบบที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการถอดใส่แบบ keyless มาให้ก็จะดีมากครับ แต่ก็เข้าใจได้ เพราะเราก็คงไม่ได้เปลี่ยนตัวล้อเจียกันบ่อยๆ และจากทั้งหมดที่ว่ามา มันจึงเป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้พวกท่านจัดหาไว้ใช้งาน เวลาจะแต่งชิ้นงานมันสะดวกจริงๆครับ ถึงมันจะปรับรอบไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่จำเป็นในงานเหล็ก ถ้าใช้สำหรับงานบ้าน งานซ่อมแซมทั่วไป ผมแนะนำให้ใช้ตัวขนาด 6 นิ้วก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องเล่นตัวใหญ่ขนาด 8-10 นิ้ว อันนั้นก็เกินความจำเป็นไปหน่อย ข้อดีอีกอย่างของมอเตอร์ขนาด 6 นิ้วก็คือ น้ำหนักมันยังไม่มากเกินไปสำหรับการขนย้ายทำให้ยังขนย้ายได้ง่าย ถ้าเป็นระดับช่างโรงกลึงร้านทำเหล็ก ค่อยใช้ตัวใหญ่ถึงจะเหมาะสมสำหรับนัก DIY ที่ได้ทำงานซ่อมสร้างบ่อยๆ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ ไม่ควรพลาด บางครั้งเราทำงานตัดชิ้นงานมาแล้วมันไม่พอดี มันอาจจะหนาไปใหญ่ไป เกินขนาดที่เราต้องการใช้งาน หรือมันใส่ไม่พอดี ไม่ว่าจะชิ้นงานเหล็ก อลูมิเนียม สเตนเลส พลาสติก ไม้ เราก็สามารถเอามาเจียแต่งหรือขัดทำความสะอาดด้วยแท่นตัวนี้ได้ ถึงบางคนจะไม่ได้ใช้ในงาน DIY อะไรมากมาย แต่มีเอาไว้เพื่อใช้ลับมีดลับเสียมขุดดินก็ยังดี มีแล้วมันสะดวกมากเลย ผมอยากจะให้ลอง ส่วนอีกหลายคนอาจจะยังไม่เห็นความจำเป็น แต่เชื่อผมเถอะครับ อย่ารอให้วันนั้นมาถึง มีแล้วไม่ได้ใช้ มันดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีสำหรับใครที่สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติม ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเจียชิ้นงานก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันส่ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ